สวัสดีค่ะ พบกับแท็ตตี้ค่ะ จากชัยรุ่งเรืองยนต์ 333 ผู้จำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ศรีสะเกษค่ะ มื้อนี้นะคะแท็ตตี้ก็ออกมาพบลูกค้าค่ะ เป็นกลุ่มนาแปลงใหญ่ค่ะ ที่บ้านเห็นอมค่ะ ตำบลโพนยางค่ะ อำเภอวังหินค่ะ อันนี้เป็นของกลุ่มนาแปลงใหญ่นะคะ หมู่ 10 ที่ได้ออกรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์กับเฮาไปค่ะ บ่ว่าจะเป็นรุ่นนี่เลยค่ะ 50 50D 50 แรงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถังหว่านปุ๋ยนะคะ ที่พ่อผู้ใหญ่เพิ่นได้ออกกับเฮาไปค่ะ ถัดมานี่ก็จะเป็นโรงสีค่ะ บอกได้เลยค่ะว่ากลุ่มนี้อุปกรณ์ครบชุดค่ะ ในการทำการเกษตรค่ะ นอกจากพ่อผู้ใหญ่เพิ่นจะออก 50D แล้วนี่ค่ะ เพิ่นยังออกตัวนี้อีกรุ่นหนึ่งค่ะ เป็นรุ่น 50 65 ค่ะ 65E 65 แรงค่ะ สำหรับอุปกรณ์นะคะก็ครบเลยค่ะ บ่ว่าจะเป็นผานค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใบมีดค่ะ ส่วนถัดมานี่ก็จะเป็นโรตารี่ค่ะ อันนั้นจะเป็นผานบุกเบิกค่ะ นี่พ่อผู้ใหญ่เพิ่นค่ะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งตัว 65 นะคะ ของพ่อผู้ใหญ่ลาว บอกเลยค่ะว่ายังใหม่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องอัดฟางก้อนกลมค่ะ อันนั้นเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากสอบถามตัวรถแทรกเตอร์ค่ะ บ่ว่าจะเป็นรุ่นน้อยถึงรุ่นใหญ่ค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าโปรโมชั่นช่วงนี้พิเศษอีหลีค่ะ พิเศษแน่นอนสำหรับลูกค้าจอห์นเดียร์ทุกท่านค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถสอบถามแท็ตตี้ได้เลยค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 0908004657 ค่ะ หรือว่าจะแชทในช่องทางยูทูบก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแท็ตตี้เข้าไปตอบค่ะ สำหรับมื้อนี้แท็ตตี้ต้องขอลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ